อยากมีมะนาวกินตลอดทั้งปีทำแบบนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ ฉีดพ่นแบบนี้รับรองมีมะนาวกินตลอดทั้งปีแน่นอนเลยครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรานะครับ ให้ลูกใหญ่ลูกดก เต็มต้นนะครับด้วยวิธีง่ายเลยครับคุณผู้ชมครับ ของใช้ในครัวเรือนของเราที่เรากินไม่หมด เราอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สามารถนำมาบำรุงมะนาวของเรา ให้ติดดอกออกผลลูกดก เต็มต้น เก็บกิน ไม่หวาดไม่ไหว หรือว่าเก็บกินได้ทั้งปีนั่นเองครับ ด้วยวิธีง่ายๆ และไม่ยุ่งยาก ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอเต็มนะครับพ่อเพลินขอคนละหนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ให้ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ทั้งปีกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีนมจืดครับ นมรสจืดที่เรากินไม่หมดนะครับ อย่าเพิ่งนำไปทิ้ง สามารถนำมาทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวได้ด้วยนะครับ อย่างที่สองก็มีปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมต์นะครับกำจัดเชื้อโรคเชื้อรา กำจัดแมลงนั่นเองครับ อย่างที่สามก็คือนี่ฮอร์โมนไข่ครับฮอร์โมนไข่สำหรับเร่งดอกเร่งผลมะนาวของเรา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำด้วย นมจืดนมเก่านมที่มันบูดมันเสีย สามารถนำมานี่แหละครับบำรุงมะนาวด้วยนะครับ จะมีแคลเซียมวิตามิน โปรตีนมากมายนะครับ ประโยชน์ของนมรสจืดนี่แหละครับ มีแคลเซียมสูง มีวิตามิน บี สิบสอง มีโปรตีนนี่แหละครับ มากมายนะครับในนมจืดหรือว่านมรสจืดแบบนี้ที่มันบูดมันเสียเราสามารถนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เราใส่ลงไปนะครับ นมจืดแบบนี้สามช้อนโต๊ะนะครับ หรือว่าสามช้อนชาแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วตามด้วยนี่นะครับคุณผู้ชมครับ น้ำหมักปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมต์นะครับนี่ครับ ให้เรากรองแบบนี้ครับ ใส่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน จะได้น้ำใสๆแบบนี้นำมากำจัดเชื้อโรคเชื้อรามดหนอนแมลง หรือว่าเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นมะนาวพริกหรือว่าต้นมะม่วงที่เป็นผลได้นะครับ นี่นะครับประโยชน์ของปูนขาวเปลือกหอยโดโลไมต์สามารถเร่งใบ เร่งดอกเร่งผลให้โตไวนะครับ แก้เชื้อโรคเชื้อรามดหนอนแมลงได้ทุกชนิดครับ วิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไม่ยุ่งยากปูนขาวแบบนี้หา หาที่ไหนครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็หาได้นะครับ ตามร้านค้าลองไปสอบถามดูนะครับว่ามีไหมครับเนี่ยครับ ปูนขาวแบบนี้กำจัดเชื้อโรคเชื้อรามดหนอนแมลงหายเกลี้ยงแน่นอนครับ หรือว่าจะเป็นโรคใบไหม้ใบพอ ใบหยิก ใบงอของมะนาวก็สามารถ กำจัดได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่ นี่ครับฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่ ทำยังไงทำแบบไหนครับ เข้าไปรับชมคลิปเดิมๆของพ่อเพลินได้นะครับ คลิปย้อนหลังนั่นแหละครับ เราใส่ลงไปแบบนี้หนึ่งช้อนนะครับ เสร็จแล้ว ให้เราคน ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแบบนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุง เร่งดอกเร่งผล เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของมะนาว ให้มะนาวติดดอกออกผลลูกดก เต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะครับ เสร็จแล้วให้เราเตรียมน้ำมาครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่ปุ๋ยน้ำที่เราผสม ลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรา ปิดฝา แล้วก็เขย่าส่วนผสม ให้เข้ากันอีกที เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเรา จะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดก เต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี แน่นอนเลยครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับมะนาวกำลัง ติดลูกออกดอกเล็กๆแบบนี้เราก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ จะทำให้มะนาวของเราลูกใหญ่ แล้วก็ ปราศจากเชื้อโรคเชื้อรา นดหนอนแมลงฉีดพ่นด้วยปุ๋ยน้ำแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ รับรองมะนาวบ้านคุณผู้ชมติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้แน่นอนเลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายนะครับ ในการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรานี่ ให้ติดดอกออกผลลูกแบบนี้ครับเต็มต้นเลยครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะกิ่งก้านไหนดูสิครับ มะนาวติดเต็มเลยครับ เวลาฉีดพ่นนะครับอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้นะครับจะทำให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่ ลูกโตโต ออกดอกออกผลดกเต็มต้น แบบนี้กันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการ ทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ให้ลูกใหญ่ลูกดกออกดอกออกผล ดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีในวันนี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel เลยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ